I don't wanna be alone.
อันนี้ตั้ง 5 อัน
You know it hurt me too.
เธอ
You look so broken when you cry.
วาย
<clears throat>
จะมาร้องเพลง
มันไปมาจากในกระเพาะอาหาร
เงินหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย เอาไปทำอะไรหมด
ซื้อผัก
โอ้ย
เดี๋ยวเขากลับบ้านนะเขาไปปลูกผักต่อละ เธอก็เดินเล่นเลยก็ได้
โอเคเขากำลัง ไม่เขากลับบ้านไม่ถูก เดี๋ยวเขาจะเดินตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงบ้านเอง
อะไรนะ
อะไรเหรอเหลือแต่ขวยเหลือแต่เขือเหลือแต่เขือ
ไหนเธอพูดว่าอะไร เหลือแต่อะไรนะ
เหลือแต่ขวย ขออวยยอขวยไง อะไรเหรอ
ไม่ได้
เธออย่าแย่งเขาลดได้ไหม ให้เขาลดสักต้นสองต้นไม่ได้เหรอ เฮ้ยหมด energy แล้วแต่เขากำลังจะตาย นั่งพักดีกว่า รูปหน้าเขามันเป็นสีน้ำเงินแล้วเขากำลังจะตาย
เธอ จริงเหรอ งั้นเอานี้ไปกินเธอจะเก็บไปทำไมล่ะอุ้ย
เธอเอามันกลับไปที่เดิมเลย นี่ไงเขาเอาเข้าวันนี้มา
<laughs> เธอเอานี้ เธอเอานี้ไปกินกิน
เออมันจะกินมันกดยังไงนะ
เธอถอยออกมาจากกล่องหน่อย
โอเค อืม
กินเลย คลิกใส่
ไม่รู้มัน
คลิกใส่ตัวเอง
กินยังไงอะ คลิกใส่ตัวเองอะโอเค มันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยอะ
อันนี้ก็ได้ อ่ะกินเลย คลิกใส่ตัวเอง
โอเค เฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นมานิดนึงอะ
โอเคนั้นวิ่งได้ไหม
18% energy เขาได้กินอีก Other player
เธอลองเอาเมาส์ไปโดนตร
เฮ้ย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 
งอีอ่ะ
เฮ้ยมันเพิ่มขึ้นจริง
เห็นไหมเธออาจจะเถียงเขา
อืมขอเถียงไม่ได้เหรอ
เธอจะโดนตี
นี่
เธอจะโดนตี
จับไมค์นะจับไมค์
เธอจะโดนตี กระซิบทำไม นอนแล้ว
ก็นอนไปที่
มันไม่เซ็กซี่หรอกนะ
<laughs> อาพูดทำไม มันต้องแบบกระตุกจิตกระชากใจขนาดไหน
เฮ้ยเขากดผิด <laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
นึกว่ายื่นให้
เฮ้ย
จะกินอัดหน้าเลย
เพราะว่าไม่ได้กดผิดหรอก
อ่า
เราอะร้ายไง
อันไหนดอกไม้เหรอ เอานี่อันนี้อันนี้
ไม่เอาอันนี้
เอา น่ะบอกไม่
เอาดอกไม้
เมื่อกี้บอกไม่เอาแต่ก็เธอมานี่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 ก่อน
พาไป Cherry Bomb อีกใช่ไหม
หืมไม่เขาไม่ฆ่าเธอหรอก ยังไม่ถึงเวลา <laughs> กดคลิกขวานะ
อืม คลิกขวานะอืม
ใช้นิ้วกลางอ่ะ
โอเค
แล้วก็
กดอันไหน
เลขห้า
อันข้างบนหรือข้างล่าง
เลขห้าเลขห้า
อ๋อ
อ่ะ ช่วยกันหาแร่กัน
เฮ้ย เราต้องขุดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ จริงๆแล้ว แนะนำเน้นหาทางลงดีกว่า
อ้าว
ถ้าเจอเธอทางลงแล้วบอกเขานะ เอ้ยเนี่ยเจอแล้วเธอมานี่
อ้าว
แล้วคลิกขวาใช้นิ้วกลางเหมือนเดิม
คลิกขวา คือกวนตีนเขาเหรอ
กวางติงอะไรอ่ะ
กลางเหมือนเดิมแหละก็รู้แหละในขวาในซ้ายอ่ะ
เธอจัดการมัน เธอจัดการมัน
มัน
เธอ
คืออะไรอ่ะ
จัดการมัน
มันเหรอไม่ทุกคน
ถือมีด ถือมีดถือมีดถือมีดเร็ว
มัน ฆ่า มันฆ่าเขา
เร็ว
ไม่จะตาย
ถือมีดถือมีด
แล้วเขาวิ่งไม่ได้แล้ว
โอ้ยเขาก็ติดสโลว์เธอเออถือ
เธอมันตามมาตีเขา
ฟันเร็ว เร็ว
อะ
เออ
น้ำตาจะไหล
เอานี้ไปกิน ไม่
มันคือ มันคือยาพิษใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวเขากินเอง โอเค เขาแข็งแรงแล้ว ไป มีแหวน เธอเอารองเท้าไปใส่ได้ เธอต้องเอารองเท้าไปใส่นะ
เนจี้ก่อนไหม
ไปเรากลับบ้านเร็ว เธอเก็บไปใส่อ่ะ ใส่เป็นปะ
ไม่ คลิกขวา
เนี่ยกด
กดที่ตัวเอง
คลิก คลิก คลิกที่รองเท้าหนึ่งที แล้วมันจะมีตัวเองอ่ะ
อือฮึ
มันจะมีรองเท้าให้ใส่สล็อตอยู่อ่ะ ได้ไหม
คลิกไหนวะ
เร็ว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 เราต้องกลับขึ้นแล้ว
เฮ้ยช่างมันเถอะไปชั้นเท่าไหร่อะ
เธอลอง ชั้นศูนย์ดิ
ชั้นห้าเหรอ
ชั้นศูนย์ ชั้นศูนย์
เธอกำก่อนเลย
ฮะ เธอกลับก่อนอะไร เราอยู่ในกัน เราอยู่ในเซิร์ฟเดียวกัน เธอไม่นอนเขาก็ไม่นอน
นอนได้
นอนได้แต่มันไม่ได้นอน มาเร็วไปด้วยกันครับ เขาไม่ทิ้งเธอหรอก
ทิ้งไปเลย ว่า
มา
ว่า มันเป็นอย่างนี้ได้
โอเคเดส นอน ครับ
แต่แท้จริงแล้วเขาไม่เหมาะกับการเล่นเกมวะเธอ
อุ้ย
เฮ้ยสวยจัง
สวยไหม
ฤดูใบไม้ร่วงเหรอ สวย
อย่าคิดอย่างนั้นเลย
อืม
มันบั่นทอน
ก็ดูดีขนาด หาเกมง่ายๆเขายังแบบ พอ เนาะแต่ก็ลองดูใช่ไหมเราก็ต้องลองดูก่อน
เธอเพิ่งเล่น
หรู
เธอเพิ่งเล่นเกมคอมกี่วัน แบบว่านับในชีวิตเลย
อืม
แบบว่าที่
เมื่อก่อนก็เดินวุ่นๆกับ GTA นะ
ฮะ
หืม
อะไรนะ
เปล่าก็อืม ไม่รู้สิแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เล่นกับคอมไงเขาบอกแล้วเขาเล่นกับมือถือ
GTA นี่ไหนไหนในมือถือเหรอ
เฮ้ยในคอมแต่เขาไม่ได้เล่นไงเขาแบบไป เรียกอะไรวะ
ดูเพื่อนนะ
อืม ไม่ได้ดูหรอกคือมันมีอยู่ในเครื่องใช่ไหมแล้วน้องเขาอะเล่น แล้วก็ไปเดินเดินดู ใช่ นั่นแหละ
GTA แกนทิปออโต้ปะ
ไม่รู้อ่ะเขาไม่มีความรู้เรื่องอะไรอย่างนี้เลย
ภาคไหน
คนดำๆอ่ะ
วีปะ อ๋อซานอันเดรส เร็วเธอ <laughs> กำลังจะมืดแล้วนะ
<laughs> เออเขาจะหาทางกลับบ้านเองนี่ไง นี่ไงกลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ดูอะไรตรงไหน
ไหนเธอเจอเขาหรือยังล่ะ
เออ ดูสิ เขาได้ยินเสียงเธอ เขาไม่เห็นตัว
นี่ไงตัว ตัว
เราอยู่ไหน
เธอจะวนทำไม
เออตัวอยู่ไหนเอานะว่าไง
มานี่มานี่
ไหนต้องดูอะไรเหรอ
ดูดิ
โอเค นี่มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ ขโมย
ลอง <laughs>
<laughs> ขโมย
ของจริง มันขายได้ไหม
ขโมย เอามาตั้งไว้สวยๆ ไปนอนดีกว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดไม้ก่อน Energy เธอเหลือไหมอ่ะ
เหลือ
มาเรามาตัดไม้กัน ฟาร์มแบบมีรั้วดีไหม มันสวยไหมอ่ะแต่ถ้าแบบไม่มีรั้วมันจะสวยกว่าปะ
แบบ ไว้แล้ว
ฮะ
แบบถามอันที่มีอยู่เหรอ
อนาคต
อ๋อ ก็
เธอว่าไง
ไม่รู้อะ เขาไม่รู้อ่ะ แล้วจากที่เล่นมาอันไหนมันสวยกว่า
ไม่ใช่ความชอบไง เธอคิดว่ามันสวยหรือเปล่า
หมดแรง
ไปนอนดีกว่า
กำลังจะตาย
เร็วกลับบ้าน
ไปนอนด้วยหน่อยได้ไหม เหงา
ได้ครับ เขาว่าคืนนี้ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลย
ไม่น่าใช่
หมายถึงไม่ใช่หมายถึงเราหมายถึงแปลงผักเรา
อ๋อ
เฮ้ย เธอ คือเขาเห็นนกฮูกไง
โห
เดี๋ยว
อุ้ย
ทำอาหารได้ lunch
เลยเหรอ
หุย
อันที่เธอปลูกเหรออันนั้นคือ5,000เหรอ
ใช่6,000เธอ6,000เรารวยแล้ว